สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน วันนี้วันอังคารที่ 4 เมษายน 2566 โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทรรศนะฟุตบอลที่เตะกันในวันนี้ครับ วันนี้โค้ชเฮียได้เลือกฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจมากันอยู่ 4 คู่นะครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับ วันนี้โค้ชเฮียก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกัน มาดูโปรแกรมวันนี้กันนะครับ ที่เราจะมาพูดคุยกัน เริ่มที่คู่แรกเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตัน คู่นี้คิกออฟเวลา 1:45 มาถึงคู่ที่2ลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 1:45 คู่ที่ 3 วันนี้เป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่า คู่นี้คิกออฟเวลา 1:45 เช่นกัน มาถึงคู่ที่ 4 คู่ปิดท้ายวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างเชลซี เปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูล คู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์ของวันนี้ครับ คู่นี้คิกออฟเวลา 2:00 ตรง ส่วนเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่น คู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียกันครับ หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอด้านล่างก็ทำได้นะครับ มาเป็นเพื่อนกันกับโค้ชเฮียเยอะๆนะครับ มาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันเลยครับ เริ่มที่คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธเปิดบ้านพบกับทีมไบรตัน คู่นี้คิกออฟเวลา 1:45 เหรียญราคาคู่นี้นะครับ เป็นทีมเยือนอย่างไบรตันเป็นต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง มาดูผลงานและตารางคะแนนครับ บอร์นมัธ FC อยู่อันดับ 16 มีอยู่ 27 คะแนนครับ ผลงานการเล่นในบ้านลงเล่นไปแล้ว 14 นัด ชนะได้ 5 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 5 นัด ยิงได้ 15 ประตูและเสีย 17 ประตู อัตราเวเลตอยู่ที่ 35.7% ผลงานการเล่นในลีก 6 นัดหลัง ก็ชนะได้ถึง 3 นัด และแพ้ไป 3 นัด ทำคะแนนได้ถึง 9 คะแนน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการเล่น 6 นัดหลังสุด มาดูผลงานของไบรตันครับ อยู่ถึงอันดับ 6 มีอยู่ 43 คะแนน ฤดูกาลนี้มีลุ้นพื้นที่ยุโรปครับ มาดูผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 12 นัด ไบรตันก็ชนะได้ถึง 5 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 3 นัด ยิงได้ 24 ประตู เสีย 20 ประตู อัตราเวเลตอยู่ที่ 41.7% ผลงาน 6 นัดหลังสุดของไบรตันนะครับ ก็ทำได้ดีครับ ชนะได้ 2 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว ยิงได้ 11 ประตู เสียไป 7 ประตู แล้วเก็บคะแนนได้ถึง 9 คะแนน มาดูสถิติที่เจอกันเอง head to head นะครับ เจอกัน 10 นัดหลังสุด เป็นบอร์นมัธชนะได้ 5 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 3 นัด ผลงานทั้งคู่เจอกันนัดล่าสุด เป็นไบรตันนะครับที่เปิดบ้านชนะบอร์นมัธไป1-0 แต่ผลงานของบอร์นมัธ5นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเจอไบรตันทำได้ดีกว่าครับชนะได้ถึง3นัดเสมอ1นัดและแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวก็ถือว่าสถิติคมนิดๆนะครับในการเล่นในบ้านบอร์นมัธมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา10นัดหลังของบอร์นมัธครับบอร์นมัธก็ชนะได้ถึง3นัดเสมอ2นัดและแพ้ไป5นัดผลงานนัดล่าสุดบอร์นมัธนะครับก็ทำผลงานได้ดีลงเล่นในบ้านตัวเองครับและเปิดบ้านชนะทีมแกร่งอย่างฟูลแลมไปได้ด้วยสกอร์2-1และผลงาน5นัดหลังสุดของบอร์นมัธในบ้านก็ทำได้ดีครับแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเสมอมา2นัดและชนะมา2นัด2นัดหลังสุดที่ชนะนะครับก็ชนะทีมแกร่งทั้งฟูลแลมและลิเวอร์พูลมาได้ด้วยกันทั้งคู่เลยครับ วันนี้ไบรตันมาเยือนก็คงเหนื่อยแน่ๆครับในการมาเยือนทีมอย่างบอร์นมัธที่ทำผลงานในบ้านได้ค่อนข้างดีมาดูทีมเยือนไบรตันครับ10นัดหลังสุดชนะได้6เสมอ3แพ้ไป1ผลงานนัดล่าสุดที่ไบรตันลงเล่นก็ลงเล่นในบ้านตัวเองแล้วเจอกับทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดและเสมอกันมาด้วยสกอร์3-3ผลงาน5นัดหลังสุดของไบรตันก็ยังไม่แพ้ใครครับชนะได้ถึง3นัดและเสมอไป2นัดมาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาครึ่งควบลูกราคานี้บอร์นมัธกินราคานี้มา2เกมและเสียราคานี้ไป3เกมมาดูฝั่งไบรตันครับราคาครึ่งควบลูกราคานี้ไบรตันก็กินราคานี้มา2เกมและเสียราคานี้ไป3เกมเช่นกันสูงต่ำที่2ลูกครึ่งบอร์นมัธโอเวอร์ไป3นัดและอันเดอร์ไป2นัดสูงต่ำของไบรตัน2ลูกครึ่งไบรตันโอเวอร์ไป4นัดและอันเดอร์ไปเพียงแค่นัดเดียวความพร้อมเกมนี้ของทั้งคู่ครับบอร์นมัธ FC มาในระบบ 4-4-1-1 เกมนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ2รายแต่ผู้เล่นตัวหลักๆของทีมก็ยังอยู่กันครับผู้รักษาประตูยังเป็นเนโต้กองหลังก็ยังมีมาร์กอสเซนิซี่กองหลังชาวอาร์เจนตินาลงจับคู่กับแจ็คสตีเฟนกองกลางก็มีโจลอตเวลคุมเกมร่วมกับเจฟเฟอร์สันเลอมาแล้วให้ฟิลิปบิลลิงเป็นศูนย์หน้าตัวต่ำศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นโดมินิกโซลังเก้ศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมที่ช่วงหลังโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆครับมาดูทีมเยือนอย่างไบรตันครับเกมนี้มาในระบบ 4-2-3-1 เกมนี้ไบรตันมีผู้เล่นบาดเจ็บ4ราย เป็นผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงครับผู้รักษาประตูเป็นเจสันสติลกองหลัง2คนยังเป็นลูอิสดังจับคู่กับอดัมเวบเตอร์กองกลางตัวรับคู่ก็เป็นปัสกาลโกลัสจับคู่กับมอยเซ่ไซเกโดมิดฟิลด์ตัวรุก3คนนี้จัดจ้านมากๆครับ มิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งขวาใช้ซาโลมอนมาร์ตฝั่งซ้ายเป็นมิโตมะ แล้วใช้แม็กอลิสเตอร์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอยู่หลังศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างอีวานเฟอร์กูสันก็เป็นชุดที่สมบูรณ์ที่สุดของไบรตันครับช่วงหลังชุดนี้โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆครับโดยเฉพาะผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางและกองหน้าเกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันบอร์นมัธได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับผลงานช่วงหลังถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดี มาเจอกับไบรตันเป็นทีมที่มีผลงานการเล่นได้ดีอยู่แล้ว และเป็นทีมที่มีระบบการเล่นที่ดีไบรตันมีลุ้นถึงพื้นที่ยุโรปเลยครับในฤดูกาลนี้สถิติที่เจอกันเป็นบอร์นมัธเอฟที่ดูดีกว่าทีมเยือนอย่างไบรตันนะครับในการลงเล่นในบ้านของบอร์นมัธเกมนี้เลยราคาเปิดที่ทีมเยือนอย่างไบรตันต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าบอร์นมัธไม่น่าแพ้ในบ้านครับจากสถิติที่ทำได้ดีกับไบรตันคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองบอร์นมัธ FC แต่สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียมั่นใจว่าสกอร์สูงมาแน่ๆครับถ้าให้เลือกลงทุนคู่นี้โค้ชเฮียน่าจะเลือกลงทุนสกอร์สูงไว้ก่อนครับ คู่นี้โค้ชเฮียฟันธงไปที่ทั้งคู่จะเสมอกันด้วยสกอร์2-2 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ลีดยูไนเต็ดทีมอันดับ 17 เปิดบ้านรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับ 15 คู่นี้คิกออฟเวลาตี 1:45 เรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านอย่างลีดเป็นต่อถึงครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ทั้งคู่ยังต้องเต็มที่ทุกนัดในการลุ้น 3 คะแนน เพื่อดิ้นรนหนีการตกชั้น มาดูผลงานตารางคะแนนกันครับลีดยูไนเต็ดอยู่อันดับ 17 มี 26 คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน 13 นัดลีดชนะ 4 เสมอ 5 และแพ้ไป 4 ยิงได้ 18 ประตู เสีย 18 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 30.8% ผลงาน 6 นัดหลังสุดในลีก ลีดก็ชนะได้ 2 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 3 นัด เก็บได้ถึง 7 คะแนน มาดูผลงานนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่อันดับ 15 มี 27 คะแนนนะครับ มีคะแนนมากกว่าลีดยูไนเต็ดแค่ 1 คะแนน ผลงานการเล่นไปทีมเยือน 13 นัด ชนะแค่ 1 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไปถึง 9 นัดครับ ยิงได้แค่ 4 ประตู และเสียไปถึง 32 ประตู อัตรา win rate น้อยมากๆครับ แค่ 7.7% ผลงาน 6 นัดหลังสุดในลีกก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยครับ ยังไม่ชนะใครเลย เสมอได้ 3 นัด และแพ้ไป 3 นัด ยิงได้ 6 ประตูและเสียถึง 13 ประตู เก็บคะแนนได้แค่ 3 คะแนน มาถึงตอนนี้ครับฟอเรสต์ก็สุ่มเสี่ยงนะครับในการตกชั้นเหมือนกัน เพราะผลงานช่วงหลังทำผลงานได้แย่มากๆ มาดูสถิติการพบกันเอง head to head ครับ 10 นัดหลังสุดเป็นลีดยูไนเต็ดชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ไป 5 ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นฟอเรสต์ก็เปิดบ้านและชนะลีดไปได้ด้วยสกอร์1-0 ผลงานของลีดที่เจอฟอเรสต์ในบ้าน 5 นัดหลังสุดลีดก็ชนะมา 1 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 1 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดลีดชนะได้ 2 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ 6 นัด ผลงานนัดล่าสุดก็ทำผลงานไม่ดีครับลีดยูไนเต็ดออกไปเยือนอาร์เซนอลและแพ้กับอาร์เซนอลไป4-1 มาดูผลงานของฟอเรสต์ครับ 10 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 6 ผลงานนัดล่าสุดก็ลงเล่นในบ้านตัวเอง แล้วเสมอทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันไปด้วยสกอร์1-1 แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาครึ่งลูก ราคานี้ลีดกินราคานี้มา 2 เกมและเสียราคานี้ไป 3 เกม มาดูฟอเรสต์ครับราคาครึ่งลูก ราคานี้ฟอเรสต์กินราคานี้มา 3 เกม และเสียราคานี้ไป 2 เกม สูงต่ำ2ลูกครึ่งควบ3ลีดโอเวอร์มา 3 เกมและ under ไป 2 เกม สูงต่ำฟอเรสต์2ลูกครึ่งควบ3ฟอเรสต์โอเวอร์ไป 4 เกมและ under แค่เกมเดียว ความพร้อมทั้งคู่ในเกมนี้ครับลีดยูไนเต็ดมาในระบบ 4-3-3 เกมนี้ลีดมีผู้เล่นบาดเจ็บ 5 ราย แต่ไม่มีใครติดโทษแบน ผู้รักษาประตูเกมนี้เป็นอิลสัน เมริเย่ กองหลังตัวหลัก 2 คนเป็นเลียมคูเปอร์จับคู่กับปาสกาลสเตลกองกลาง 3 คนเป็นลามุสคริสเตนเซนลงเล่นร่วมกับมาร์คโลคาอีกคนหนึ่งใช้เวสตันแมคเคนนี่กองหน้าตัวเป้าวันนี้ได้กองหน้าตัวเก่งกลับมาครับโรดิโกโมเรโนกองหน้าชาวสเปนที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ มาดูทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเกมนี้มาในระบบ 4-3-2-1 เกมนี้ฟอเรสต์มีปัญหามากๆครับมีผู้เล่นบาดเจ็บถึง 10 ราย ช่วงหลังฟอเรสต์ทำผลงานได้ไม่ค่อยดี จากการที่ทีมฟอเรสต์มีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะทีเดียวครับผู้รักษาประตูเกมนี้ยังคงใช้เคเลอร์นาวาสคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นมุสซาเนียกาเต้จับคู่กับฟิลิเป้มอนเตโล แบ็คขวาใช้เนโกวิลเลียมแบ็คซ้ายเป็นเรนานซันโตสมิดฟิลด์3คนยังมีมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างชีคูยาเต้โอเลลมองกาล่าลงช่วยกันดูแลเกมรับ2มิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้ใช้เอมานูเอลโบนาเวนทูล่าจับคู่กับเบอร์นาร์ดจอห์นสันศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นมอร์แกนกิฟไว้ เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับลีดยูไนเต็ดก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านผลงานการเล่นในบ้านก็ค่อนข้างใช้ได้ครับมาเจอกับทีมอย่างฟอเรสต์ที่ผลงานนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ้ไปถึง9นัดจาก13นัด เกมนี้เรทราคาเปิดที่เจ้าบ้านลีดต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งควบ3คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าถ้าลีดไม่ได้3คะแนนในวันนี้นะครับมีโอกาสตกชั้นสูงมากเจอกับทีมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างฟอเรสต์และเป็นทีมที่ลุ้นหนีการตกชั้นเช่นเดียวกันเป็นการตัดคะแนนคู่ต่อสู้โดยตรงคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อลีดครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่ลีดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านชนะทีมเยือนอย่างฟอเรสต์ได้ด้วยสกอร์2-1 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 3 เป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 19 เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าทีมอันดับ 9 คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตี 1:45 เรทราคาคู่นี้ให้ทีมเลสเตอร์เป็นต่อปอปอสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งมาดูผลงานตารางคะแนนครับเลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ 19 มี 25 คะแนนผลงานการเล่นในบ้าน 13 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 7 ยิงได้ 16 ประตูเสีย 17 ประตูอัตราวิเลตอยู่ที่ 23.1% ผลงาน 6 นัดหลังสุดในลีกเลสเตอร์ยังไม่ชนะใครครับเสมอได้แค่ 1 นัดและแพ้ไป 5 นัดยิงได้แค่ 3 ประตูและเสีย 11 ประตูเก็บมาได้เพียงแค่แต้มเดียวถือว่าฟอร์มแย่มากๆครับสำหรับเลสเตอร์ใน 6 นัดหลังสุดมาดูฝั่งแอสตันวิลล่าครับอยู่อันดับ 9 มี 41 คะแนนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 14 นัดชนะได้ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 6 ยิงได้ 14 ประตูเสีย 20 ประตูอัตราวิเลตอยู่ที่ 35.7% ผลงาน 6 นัดหลังสุดทำได้ดีครับ ชนะได้ถึง 4 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว ยิงได้ 11 ประตู เสีย 5 ประตู เก็บมาได้ถึง 13 คะแนน ผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด เป็นเลสเตอร์ชนะ 4 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 3 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็เล่นในพรีเมียร์ลีกครับ วิลล่าเล่นในบ้าน แต่แพ้ให้กับเลสเตอร์ไป 2-4 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ครับ ชนะได้ 3 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 6 นัด ผลงานนัดล่าสุดของเลสเตอร์ก็ออกไปเยี่ยมทีมอย่างคริสตัลพาเลซและแพ้ไปด้วยสกอร์ 2-1 มาดูทีมเยือนวิลล่าครับ 10 นัดหลังสุด ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 3 ผลงานนัดล่าสุดทำได้ดีมากๆ ออกไปเยือนทีมอย่างเชลซี และชนะมาได้ด้วยสกอร์ 2-0 แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาปอปอราคานี้เลสเตอร์กินราคานี้มาเกมเดียวและเสียราคานี้ไป 4 เกม มาดูวิลล่าครับราคาปอปอราคานี้วิลล่ากินราคานี้มา 3 เกม และเสียราคานี้ไป 2 เกม สูงต่ำ2ลูกครึ่งเลสเตอร์โอเวอร์ไป 3 เกมและ under 2 เกม สูงต่ำแอสตันวิลล่า2ลูกครึ่งวิลล่าโอเวอร์2เกมครับและ under 3 เกม ความพร้อมเกมนี้เลสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 4-2-3-1 เกมนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ 6 ราย แต่ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบน ผู้รักษาประตูเกมนี้เป็นดาเนียล อิเวอร์เซนกองหลังตัวหลักๆก็ยังมีครับวูดฟาเอสจับคู่กับเฮลี่ชูสเตอร์ แบ็คขวาเป็นริคาโดเปเรล่า แบ็คซ้ายเป็นทิโมธีคัสแท็กกองกลางตัวรับ 2 คนเป็นวินเฟดอินดีดี้จับคู่กับแคเนเดลบิลลี่ฮอล3แนวรุกเป็นแอชลีย์บาร์อยู่ทางซ้าย เตเต้อยู่ทางขวา แล้วให้เจมส์เมดิสันเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก ส่วนหน้าตัวเป้ายังเป็นเกเรซี่อิกนาซิโอ ก็เป็นผู้เล่นตัวหลักนะครับ แต่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีในระยะหลังเท่าไหร่อยู่ฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าเกมนี้มาในระบบ 4-4-2 เกมนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ 3 ราย แต่ไม่มีใครติดโทษแบน ผู้รักษาประตูยังคงใช้เดเมียนมาร์ติเนส กองหลังคู่เป็นแอชลีย์คอนซ่าจับคู่กับโทไลมิง มิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนเป็นบูบาค่าคามาร่าจับคู่กับดักคาร์เดอเปาลู มิดฟิลด์ฝั่งขวาใช้จอห์นแม็กกิน ทางซ้ายเป็นแจคอบแรมซี่ ส่วนหน้าคู่เป็นเอมิลิโนบูเอนเดียจับคู่กับออลลี่วัตกิน ก็เป็นผู้เล่นชุดใหญ่นะครับที่ทำผลงานได้ดีในระยะหลังมากๆ เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันเลสเตอร์มีปัญหาใหญ่ครับ ก็คือการที่เขาจะไม่มีกุนซือลงคุมเกมข้างสนามในเกมนี้ ยิ่งมาเจอทีมแกร่งอย่างแอสตันวิลล่าที่ทำผลงานช่วงหลังได้ดี 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นชนะได้ถึง 4 นัด และเสมอไป 1 นัด แล้วยังไม่แพ้ใครเลย แล้วยิ่งผลงานระยะหลังของเลสเตอร์ก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดี 5 นัดหลังสุด แพ้ไปถึง 4 นัดเสมอ 1 นัด แล้วยังไม่ชนะใครเลย เกมนี้ยิ่งเรทราคาเปิดที่เจ้าบ้านเลสเตอร์ต่อปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองยังไงเลสเตอร์ก็ไม่น่าชนะแอสตันวิลล่าได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองแอสตันวิลล่าสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่แอสตันวิลล่าจะบุกมาชนะเลสเตอร์ซิตี้ในบ้านได้ด้วยสกอร์1-0 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายครับ เป็นการพบกันระหว่างเชลซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล คู่นี้คิกออฟเวลาตี 2คู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์ของวันนี้ครับเรทราคาเปิดมาที่เสมอเจ้าบ้านเชลซี สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง มาดูผลงานตารางคะแนนครับ เชลซีอยู่อันดับ 11 มี 38 คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน 14 นัด ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 4 ยิงได้ 16 ประตู เสีย 12 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 42.9% ผลงาน 6 นัดหลังสุดในลีก ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 6 ประตู เสีย 8 ประตู เก็บมาได้แค่ 7 คะแนน มาดูผลงานทีมเยือนลิเวอร์พูลครับ อยู่อันดับ 8 มี 42 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 14 นัด ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไปถึง 8 นัด ยิงได้ 14 ประตู เสีย 24 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 21.4% ผลงาน 6 นัดหลังสุดก็ทำได้ดีครับ ชนะได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ยิงได้ 12 ประตู เสีย 5 ประตู เก็บมาได้ถึง 10 คะแนน ผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลัง เชลซีชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ไป 3 ผลงานนัดล่าสุดที่เจอกัน ก็ลงเล่นในบ้านลิเวอร์พูลครับ เชลซีก็ออกไปเยือนและเสมอมาได้ด้วยสกอร์0-0 แต่ผลงานการเล่นในบ้านเชลซี 3 นัดหลังสุด ยังไม่ชนะลิเวอร์พูลเลยครับ เสมอมา 2 เกม และแพ้ลิเวอร์พูลไป 1 เกม มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังของเชลซีครับ ชนะได้ 3 เสมอ 3 และแพ้ไป 4 ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ทำผลงานได้ไม่ดีครับ เชลซีในบ้าน และแพ้ให้กับทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์0-2 พอพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้กุนซืออย่างเกรแฮมพอตเตอร์ถูกไล่ออกเลยครับ ดูผลงานของลิเวอร์พูลครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 5 ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ทำผลงานแย่ครับ ออกไปเยือนทีมอย่างแมนซิตี้และแพ้ให้กับแมนซิตี้ด้วยสกอร์4-1 เลย แต่ก็โชคดีครับลิเวอร์พูลไม่ปลดกุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปมาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาเสมอ ราคานี้เชลซีกินราคานี้ 1 เกม เจ๊าไป 1 เกม และเสียราคานี้ 3 เกม มาดูลิเวอร์พูลครับราคาเสมอ ราคานี้ลิเวอร์พูลกินราคานี้มา 2 เกม เจ๊า 1 เกม และเสียราคานี้ไป 2 เกม สูงต่ำ 2 ลูกครึ่ง เชลซีโอเวอร์ 1 เกมและอันเดอร์ไป 4 เกม สูงต่ำลิเวอร์พูล 2 ลูกครึ่งลิเวอร์พูลโอเวอร์ไป 4 เกม และอันเดอร์ไปเพียงแค่เกมเดียว ความพร้อมในวันนี้ของทั้งคู่มีปัญหาค่อนข้างมากพอๆกันครับ เพราะมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะทั้ง 2 ทีม มาดูความพร้อมของเชลซี เกมนี้จะมาในระบบ 3-5-2 เกมนี้เชลซีมีผู้เล่นบาดเจ็บถึง 8 ราย ผู้รักษาประตูเกมนี้ยังใช้เคป้า อาริซาเบกากองหลังตัวหลักๆยังเป็นวาลัสซินิเซสจับคู่กับเบอร์นัวมูคินนายี่กองกลาง 5 คนมีมัตติโอโควาซิช เอนโซเฟอร์นันเดสแต่เกมนี้จะได้เอ็นโกโลกองเต้กลับมาจากอาการบาดเจ็บลงคุมเกมแดนกลาง วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเบนจามินชิกเวลฝั่งขวาเป็นลิดเจมส์ส่วนหน้าคู่วันนี้ใช้ไคฮาเวิร์ดจับคู่กับเจาเฟลิก มาดูทีมเยือนลิเวอร์พูลเกมนี้มาในระบบ 4-3-3 เกมนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ 7 รายผู้รักษาประตูเกมนี้ยังใช้อลิสันเบเกอร์เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ยังเป็นอิบราฮิมโคนาเต้จับคู่กับเฟอร์กินฟานไดแบ็คขวาเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายใช้คอนสแตนซิมิกัสกลาง 3 คนมีเจมมินเนอร์จอร์แดนเฮนเดอร์สันอีกคนหนึ่งเป็นฟาบินโย3แนวลูกเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าอยู่ทางขวาดาวินนูเยสอยู่ทางซ้ายส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้กลับมาใช้ฟีมิโน่นะครับส่วนหน้าตัวเก่าของทีมเกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันผลงานช่วงหลังของทั้งคู่ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับเชลซี3นัดหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครทำให้ต้องปลดโค้ชอย่างเกรแฮมพอตเตอร์มาดูทางฝั่งลิเวอร์พูลก็แย่พอๆกันครับ3นัดหลังสุดก็แพ้รวดเลยสถิติที่เจอกัน Head to Head 5 นัดหลังสุดก็ออกมาที่ผลเสมอกันทั้ง 5 นัดรวดเลยครับเกมนี้เรทราคาเปิดที่เสมอเชลซีสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าหน้าเสมอเป็นหน้ากว้างที่สุดครับแต่ถ้าให้โค้ชเฮียเลือกลงทุนคู่นี้โค้ชเฮียเลือกลงทุนสกอร์ต่ำมากกว่าครับแต่ถ้าคู่นี้โค้ชเฮียต้องเลือกโค้ชเฮียเลือกเจ้าบ้านเชลซีดีกว่าครับการที่กุนซือของทีมไม่อยู่อาจจะเป็นผลดีต่อทีมทำให้ผู้เล่นเล่นได้ง่ายขึ้นครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเชลซีสูงต่ำเป็นทีเด็ดครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่คู่นี้จะเสมอกันที่สกอร์1-1 ก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับทั้ง4คู่ที่โค้ชเฮียได้วิเคราะห์และให้ทัศนะกันไปในวันนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนคิดตรงกับโค้ชเฮียและจะลงทุนในวันนี้ก็ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับมาสรุปกันชัดๆอีกทีครับทั้ง4คู่เริ่มที่คู่แรกบอร์นมัธพบไบรตันเรทราคาเปิดที่ทีมเยือนไบรตันต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองบอร์นมัธสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาถึงคู่ลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เรทราคาเปิดที่เจ้าบ้านลีดต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งควบ3คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อลีดครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาถึงคู่ที่3เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบแอสตันวิลล่าเรทราคาเปิดที่เลสเตอร์ต่อปอปอสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองวิลล่าครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่สุดท้ายครับเชลซีเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลเรทราคาเปิดที่เสมอเชลซีสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่เจ้าบ้านเชลซี สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้ทีเด็ดอยู่สกอร์ต่ำครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อได้รับข่าวสารของโค้ชเฮียครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้สำหรับวันนี้โค้ชเฮียขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ